สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ เอาหวีกล้วยออกจากเครือกล้วยนะครับผมแบบวิธีธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็ทำแบบนั้นนะครับก็คือตัวนี้คือ เครือกล้วยที่เกือบจะแก่แล้วนะครับแต่พอดีต้นกล้วยของเราเจอพายุช่วง ปลายฤดูร้อนนะครับ ก็เลยทำให้เราจะต้องตัดน้องเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะนำวิธีการ เอากล้วยออกมาจากเครือนะครับ ผมลืมแนะนำไปนะครับตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดานะครับส่วนตัวนี้เป็น กล้วยน้ำว้าไอศครีมด่างนะครับคือเครือนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวธรรมดาก่อนนะครับ วิธีการก็คือนี่ให้เราหาถังปูนนะครับถังที่ช่างก่อสร้างเขาใช้กันนะครับมานะครับแล้วให้เราตัดนะครับตัด ตัวนี้ครับตัดเครือให้สั้นลง วิธีการก็คือตอนที่เราตัดมันนะครับเครือตัวนี้จะยาวเห็นไหมครับ เราก็ใช้การคำนวณนะครับระยะ ของปากขอบปากถังนะครับปูนนะครับประมาณนี้นะครับเราก็คำนวณดูนะครับถึงตรงนี้ เราก็ตัดเลยนะครับตัดตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำเครือกล้วยนะครับ ลงไปในถังปูนแบบนี้นะครับ วางไว้เลยนะครับ โอเค แบบนี้นะครับจะพอดีครับถ้าสมมติว่าเกินนิดนึงเราก็ตัดออกนิดนึงนะครับ วางไว้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เขาจะตั้งได้พอดีนะครับจากนั้นนะครับ ให้เราใช้มีดนะครับ แล้วก็ค้อนนะครับ จากนั้นใช้มีดนะครับในการตัดแบบนี้ครับแล้วก็ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับ เห็นไหมครับเมื่อระยะนะครับของมีดลงไปครึ่งหนึ่งนะให้เราถอดมีดออกแล้วก็ทำการหักลงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับเสร็จนะครับ ก็จะได้หนึ่งหวีแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ใช้การแซะลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็แซะฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จปุ๊บนะครับให้เรา ดันลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมานะครับจากนั้นก็ใช้มีดตัด เบาๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดลงไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการดันลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดออกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะทำให้มีดนะครับไม่โดนตัวกล้วยนะครับเพราะว่าเราตัดลงไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่นะครับเราก็เคาะนะครับ เคาะเบาๆแล้วก็ เคาะฝั่งนี้นะครับลงไปเบาๆนะครับ เคาะฝั่งนี้ไปเบาๆนะครับ จากนั้นก็ทำการดันลงไปนะครับ เขาก็จะหลุดออกจากนั้นก็ตัดนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นหวีแบบนี้นะครับ ทำการดันนะครับเห็นไหมครับ ดันเสร็จแล้ว ก็จะได้ นี่นะครับก็จะเป็นหวี นี่นะครับคือหวีกล้วยที่เราได้จากการตัดครับ ก็ง่ายๆนะครับโดยวิธีการใช้แค่มีดแล้วก็ค้อน ตีตะปูนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ไทยคิวพลัสต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ